สวัสดีค่ะ พบกับช่องช้างพลายวาเลนไทน์แฟมิลี่นะคะ วันนี้อย่างก็
คุณพี่เชิด
ครัวอีสานบ้านทุ่งนะคะ
ครัวอีสานบ้านทุ่งครับ
มา
มาเอา
เยี่ยม สวัสดีค่ะ
คุณป้าก็โทรมาหยัง ป้ากล้วยไหม
กินข้าว
กินข้าวน้ำกันเด้อค่ะ
กินข้าวน้ำสางเด้อครับเด้อ
กินข้าวน้ำสาง
กินข้าวน้ำสาง
เออบ่พาสางมานั่งกินข้าวน้ำคัน
สางมาเด้อสาง
มาเด้อว่าเอ้ย
ว่าเฮ้ยมากินข้าวมาเด้อ
ว่าบ่ว่าเอ้ยบ่มักดอกของจังซี่
พี่ เชิดกับอันโอ้ยพ่อเชิดกับแม่ติ๋มมากินข้าวน้ำเลยนี่
ยิ้มละวะนั่น
มากินข้าวบ้านน้องวาเลนไท
นี่เด้อค่ะกับข้าว
น์
โอกาสดีครับพี่น้องเอ้ยได้มา
ย่างแซ่บๆค่ะ
สวัสดีครับ
คนเฮา
ตอนแรกว่าบ่ได้มาเด้เนาะ
เนาะเนาะ
เนาะตอนแรกว่าบ่ได้มา
แม่นตอนแรกว่าบ่ได้มา
มันนี่จะได้จัง
จริง
ดวงเราสิได้มา
โอ้ยจักแก้วไผเป็นแก้วไผเนาะ
อันนี้แก้วคอย
แม่นบ่
จ้ะ
จำแก้วจะ
นั่งไกลกันปานนี้บ่ต้องย้านดอกโควิด
แม่นบ่ฮึ
จากดอก
แม่นบ่ฮึป้า
บ่เป็นหยังโควิด
แม่นอยู่บ่
เขาว่าของข่อยไปไว้พูดอันนี้แหละของเจ้าเอ้า
เนาะเอ้ย
แม่นบ่ฮึ
เอ๊ะ
จากข้อยก็ลืมจำแก้วเนาะ
มึงเราเรียกเรามาดูเยอะ นะทำไมไม่เรียกพวกเรามากินข้าวด้วย
ฮะ อีกคนก็กำลังทำเวรอยู่อีกคนก็กำลังหมกมุ่นกับการทำ
นี่เด้อค่ะกับข้าวแซ่บๆ
ครึ่ง
คนละครึ่ง
ตำปลา
คนละครึ่งของเขาอยู่
ปูปลาร้า
ปูปลาร้า
แล้วก็
ปลา
ทอดปลาน้ำมูล
รู้สึกว่าพี่เชิดมาเนี่ยแม่ดาวจะพูดกับข้าวไม่ถูกอะไรสักอย่างเลยครับ
อันนี้โอ้ยอันนี้ฮอดบ่นี่แหม
พูดเพลือดบ่
แล้วก็ผั
รู้สึกว่าจะสั่นๆแล้วกลัวด้วยเนี่ย
กสดๆผักสดๆมาจาก
จังสันจะได้โทนบ่เนาะ บ่ได้โทนซ้ำ
พี่เชิดกับพี่ติ๋มเด้อค่ะอย่างแซ่บเลย
อืม
นี่เด้
ชื่อติ๋มหรือชื่อจิ้มอยู่ชื่อจิ้ม
ชื่อจิมชื่อจิม
ชื่อจิ้ม
จิ๋ม พี่จิ๋มนะคะ
จิมจ้า
คือเอิ่นติ๋มเนาะ
อยากเปลี่ยนชื่อให้เขาคือลูกเจ้าของดี
แซ่บเนาะ
แซ่บแล้วกินเลยค่ะกินเลยแซ่บ
ถ่ายตอนกินนี่
มาเด้อค่ะกินน้ำกันเด้อค่ะ
ถ่ายมันหลายๆลงไปลง
ลงเจ้าของบ่ค่ะหรือว่าให้
ผมลงผมก็ได้เนี่ย
น้องลงให้
เพื่อน
ลงเองบ่
บอกให้แม่เขาว่า
อ๋อ
อันนี้น้ำเฮงไอ้พ่อมัน
<laughs> กินอย่างอร่อยอร่อยเลยครับมื้อนี้
ผู้ใดเห็นก็น้ำลายไหลเด้อบาดนี้
ของแซ่บเนาะนี่เนาะแม่นบ่นี่มีแต่ของแซ่บๆเด้อ
แซ่บอีหลีไหม
ของ
พี่น้อง
แม่น
แซ่บๆจ้ะผักก็กรอบๆถือกันคัก
ปลาทอด ส้มตำ
กับส้มตำ
ไปของอีสาน
เมื่อวานวัน
อาหารอีสาน
คนแก่เยอะๆทำไมเราไม่ได้อย่างนี้เนาะ
โอ้ได้ส้มตำนะ
นาน
บ่ได้ส้มตำแต่ว่าได้ผักกับป่นนั่นสุดยอด
ได้ผักกับปนนะคนแก่บอก
อร่อยมาก
อยาก กิน
วาเลนไทน์มากินข้าวน้ำกันเด้อมาเด้อแม่เรารุ่งหันตูดให้เลย
ทางเสื้อ
ยิ้ม
ได้
สีส้มนี่ก็เป็นช่องของวันไทย
ค่ะ
ครับ
วันไทยแฟมิลี่บ่ คือบ่มีแฟมิลี่
ช้างพลายวาเลนไทน์แฟมิลี่
อ๋อเป็นช่อง
จ้ะ
YouTube นะครับท่านนี้ก็
ค่ะฝากติดตามน้ำเด้อค่ะ
อันนี้ สวัสดีค่ะ
<laughs>
โอเล่ FC Thailand กับงามโชค Family นะคะสองช่องนะคะฝากติดตาม
นี่อันนี้ช่องดังอยู่แล้ว
อ๋อ
ด้วยนะคะ
FC สร้างต้องรู้จักอยู่แล้วเนาะ
จ้า
เพราะเขาดังระดับประเทศ
โอเล่ FC Thailand
<laughs>
งามโชค Family ค่ะฝาก
แม่น
แล้วก็
ติดตามด้วยจ้า
ช้างพลายวาเลนไทน์แฟมิลี่นะคะฝากติดตามด้วยนะคะ
<laughs> สนับสนุนอาหารสร้างได้เด้อพี่น้อง
จ้าแม่
จ้าสั่งกระตกงานจ้า
สร้างตกงาน
อืม
บ่มีรายได้บ่มีหยังเลยค่ะ
เงินเดือนก็บ่มีเนาะ
เงินเดือนก็บ่มี
ต้องหา สร้างก็กินหลายเนาะ
จ้า
เสียงผู้ใด
เสียงผู้ใดมา
ตอนนี้ก็ขออนุญาตกินกันเด้อพี่น้อง
โม
ฮ่าแซ่บแซ่บแซ่บ
กินข้าวก่อนครับ
โม
ทางไงเนี่ยกินเงินแขกบ่
มีเค้กมีเค้ก
เอามากินน้ำกัน
เค้กบ่มีหนวดเด้อ
มากินดีกว่าอ้าวอันนี้ก็ควานช้างมาเหมือนกันนะคะ
แขกไม่นวดครับ
อันนี้ควานช้างมาจาก
รู้ดีครับผม
ราชบุรีค่ะ
นี่ครับ
พ่อของ น้องปังปอนนี่เอง
เนี่ย
มากินข้าวน้ำกัน
อยากอายกองอีก
มาครับกินข้าว
มาเอาบอลลงติ้งไปนี่
บ่ลงติง เฮานังเลิงตินี่ ตั้งอ้อยบังเลิงบ่
เต้บะเวเต้
อ๋อหอมสิเด้
ชอบอ่ะพงแบบพง
เอา ขึ้นมา มาพง
กินอยู่โอ้อยากขึ้นกี่เลย
อันนั้นคือควานช้างมาจากราชบุรีนะคะ
อยากขึ้นกี่เลยเอ้า โอ้ถอดรองเท้าก่อนอยากขึ้น
มีแต่ควานช้างเลยนะคะ
ด้วย
แล้วก็มี พี่ติ๋มกับพี่เชิด พี่จิ๋มกับพี่เชิดเว้ากับพี่
อืม
อยากเปลี่ยนชื่อให้เขาบ่อยนะ
เนาะจะก็เปลี่ยนชื่อให้ดู
กินไหมนี่น้ำ
กินไหม
กินน้ำ
กินน้ำนั่นไงแก้ว เอาแก้วมา
กินน้ำ
เอาแก้วใหม่เลยเดี๋ยวจะเป็นโควิด
แสบๆน้ำกันจ้าเด็กน้อยอยากกินน้ำ
มาเด้อ
อะไรกินส้มตำไหม
กินไหม
ลุงพลเอาแก้วใส่น้ำแข็งมาให้ใส่น้ำส้มให้หน่อยนี่เด็กน้อยอยากกินน้ำนี่
ลุงพลไหนลุงพลมุกดาหารบ่ฮะ
ลุงพลกกอก
ลุงพล
อันนี้
ลุงพล
มุกดาหาร
ลุงพล
กกอก
อันนี้ลุงพลบุรีรัมย์
อันนี้ สวัสดีครับลุงพลคนบุรีรัมย์ครับ วันนี้ดีใจมากๆเลยครับผมที่มี ผู้ใหญ่ใจดีเนาะได้มอบคะแนนและก็เป็นผลไม้ให้กับน้องเป็นข้าวโพดครับผมและก็ต้นกล้วยด้วยครับผมวันนี้ให้พี่เชิด
โอ้แม่ตุ้ยดูเหมือนว่าจะแซ่บหลายเด้อค่ะ
กับพี่ติ๋ม
แซ่บค่ะ
ครับเอามาให้น้องครับวันนี้
จ้า
เพราะว่าหิวข้าวตาลายแล้ว
โอ้ดีใจครับ ดีใจมาก
หิวข้าว
ตอนนี้
ครับขอบคุณมากมากครับผมขอบคุณครับ
ตาลาย แต่คนไปเกี่ยวหญ้าเขาบ่หิวข้าวบ่
โบ มีไผกินเนาะคอยกินตัว
ชีมียางเลยบ่
กินเลยอ่ะปังปอนกินเลย
ไม่กินเผ็ด
แม่เผ็ดเผ็ดเผ็ดไปเอาจานมาอีกเร็ว
นี่กินนี่
อันนี้ไม่เผ็ดหรอก
ให้แม่ไปเอาจานมา
นี่เป็นซี่เต้
กินสิ
เอ็มจี้
ตำหุงยังเสียบเลยนะ
เต้
เสียบน้ำกันเด้อค่ะ
เตนาเวงเยอะไหม
อยากจะขี่รถมาซื้ออยู่เมื่อหลังเนี่ย
ขี่รถมาลอง
เอา
มัน
เอี๊ยะทำมาลองอะไร
ซื้อตำบักหุ่ง
เบอร์เยอะ
โอ้
นี่เด้อค่ะ อันนี้ตำปูปลาร้า
อยู่บ้านดังกับบ้านท่าม่วง
ใบขมวง
บ้านท่าม่วง
ใส่หัวหอยเนาะ ย่างนี่เรา
แมน เราตำแซ่บตัว
ใส่เครื่องหลายนะแซ่บอยู่
น้ำเครื่องยี่ห้อบ้าง ตัวเองพ่อน่ะ
อะไร
บ้านน้อยหนู
หนูเด้แก้วนั่นเด้มีแก้วอีกอันหนึ่ง
กินอะไร
กิน
น้ำส้มใส่น้ำแข็งมาให้แน่
กินส้มไหมกิน
น้ำตาขวดหน่อยน้ำ
โอ้
วะ
เดี๋ยวสิแทงไง
กระเด็นกระโดนเก็บขาหน่อยลูก
นี่ช้อนนี่ช้อนนี่
เก็บขาหน่อย จึงให้แต่ละอวะ
ถึงแซ่บถึงเผ็ดเด้อบัดนี้ โอ้ยเบิ่งค่ะพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย
แซ่บแห้ง
แซ่บแห้ง
เหลือแต่ขาดเลย
แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งค่ะ
แต่ว่าน้ำนี่บ่ได้เททิ่มเด้อสิสดให้เบิดอยู่
แม่
เอาไว้ก่อนบ่
เอาไว้ก่อนเด้อนี่ <laughs> เบิ่งตอนที่อันก่อนกินอันนี้หลังกิน แต่ว่ากินมาในแล้วเด้อนี่เด้อ
ยังเหลือน้ำค่ะยังเสียดายน้ำอยู่
ยังเหลือน้ำยังเสียดายน้ำอยู่
เพราะว่าแซ่บหลาย
สิสดน้ำอยู่ พ่อพลแซ่บบ่
โอ้โห
บ่าวเชิดแซ่บบ่แซ่บ
ครับบ่เหลือเลย
บ่เหลือเลยค่ะ
เหลือแต่ข้าว
เหลือแต่
ไป
ว่าเขากินซุมื้อไหม
ข้าวกินซุมื้อ
<laughs>
แซ่บคักค่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งว่า
เราเห็นเขาไปเก็บผักคือเป็นตะมวนเนาะ
เก็บเห็ดแหมอยากไปเก็บเห็ด
โอ้เขาเก็บผักแหม
เก็บผัก
พวกเขากำลังเก็บผัก
อืม
ชั่วโมงเนาะ
นี่ก็
อันนั้นจ้างมือเท่าไหร่ล่ะจ้างมือเท่าไหร่นะ
ไป จ้าง
เขาเก็บผักไหม
เก็บของเหรอ
เป็นจ้าง
เก็บเองบ่
เก็บเองตัวเนาะ
ผักบ่หลายแต่ที่บ่ซ้ำหม่องสร้างอยู่นี่บ่ผัก
แม่นครับ
แม่นแม่นซ้ำนี่แหละ
โหลนเลยนี่นะกูเป็นหลุนเป็นหลุน
เนาะ
นี่ผัก
นี่นี่นี่ผักเรานี่
ตลาด
นี่เราปลูกเองนี่คนปลูกเอง
ไปส่งตลาดนั่นบ่
บ่ขายของผม
ก็ไปถ่ายคลิปขายของผม
ขายของขายของ
เพิ่นมาขายฮอดอีหยังตลาด
มาขายในบ้าน
บ้านจินดา
ขายยังไม่พอ
บ้านสร้างก็มาขาย
บ้านจินดานั่น
มีคลิปอยู่ตัวถ่าย
แม่นเบิ่งอยู่ก็เลยว่าเฮ้ยคนซื้อดีดีเนาะ
ขายดีตลาด
มันสดๆไหมเนาะ
จ้า
มันสด
นี่คือ
เล่นมากินเนี่ยงาไทยงาเขาเอง
ๆยาเพิ่นนั่นล่ะอุ้ยอีหยังล่ะ
อย่าไปเล่นน้ำมัน
คือบ่ลองปล่อยมัน
โอ้ปล่อยกันย่างวน
มันเลย
มาพี่เลยแล้ว
ลองเลยจับอย่างนี้
บ่
มันอย่างก็
ไปปล่อยมาแน่เอากินข้าวก่อนยังไปปล่อยมา
ไปตัวถีบ
มาจะบนรถตรงมันนะมัน
โอ้ยสั่งตรงมันนะ
แม่น
มันนั่นรุดเนาะ
หลุดอยู่แต่ผู้หญิง
กินยาอยู่นั่น
ตัวใดหลุด
นี่
นี่ล่ะหลุดมือนั่น
เราไปเอากล้วยใช่ไหม
อย่าทีบแม่วะ
รุดโซนะ
หลุดโซ
มันหลุดสองทีเลยได้ลุง
มันไม่รู้
วันนั้นตะสีมาจับให้
แล้วก็มือนั้นหลุดข่อยก็อยู่นี่นี่ก็อยู่นี่ก็เอิ้นหาอันพ่อน้อยมาเอามาจับให้
แม่ทีบแม่ทำไมล่ะ
อันนี้หลวมบอกเลยหลุด
ก็ฉีดน้ำฉีดน้ำให้เล่น
สารหน่อยไปตาหัก
ไปแล้วเด้อค่ะแล้วแล้วเออเนาะ
อ๋อมันมือนี่
อิ่มแล้วนะคะเหลือพ่อพลยังไม่อิ่มคนเดียว
พี่น้อง
อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มดอกลุกบ่ขึ้น
ลุกบ่ขึ้น กินให้อิ่มกินให้อิ่ม
ทุกคนจบคลิปเฮา
วาเลนไทน์
ก็สิได้ไปแบ่งไปสองคลิปเพื่อถ่ายแต่โดนๆ
ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้จ้า สวัสดีค่ะ
ไปผมไปทางทุกคนครับ